สวัสดีทุกคนเลยครับ พบกับผมกับ CodeEnd ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Wanted เจ้าพ่อลูกกระสุน Lucky you know ทุย โอเคโอ้โห เห็นเขาเล่นเกมกันนี้เกมนี้ก็ตั้งนานนมละผมก็เลย ไม่มีอะไรทำก็ลองมาเล่นกับเขาบ้าง ครั้งก่อนผมก็เล่นแหมโหมดฝึกสอน ลองเล่นไปงั้นๆก็ใช้ได้อยู่ ต่อเลยโห เกลียดเล่นใหม่ อืม ห้าชั่วโมงที่แล้วที่เขากำลังเล่นเล่นเกมเอ๊ะไม่ใช่ละ
What if everything you knew about your life was a lie?
อื ม
It could mess you up pretty good.
ข้าม chapter ได้ปะ เออ
Make you do things you didn't think you were capable of.
เอออ๋อข้าม chapter ได้ เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ย
Okay, whoever's up there picked the wrong fucking apartment.
อืมโดดอะไรวะน่ะ รีโมทคิดว่ากระสุน เอ๊ะทำไมเกมนี้มันโคลงเคลงอย่างงี้วะ หรือว่าเป็นกับความรู้สึก เฮ้ยจะ จะ จะ cover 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 baby ไม่ใช่คนละ cover โอเคทำไมเกมมันมึนๆอย่างงี้วะ หรือว่าเราคิดเองวะ เฮ้ยใครวะ ใครวะ ใครวะ ส่องจากทางเฮ้ยจะ เราควรบ้านตัวก่อน นี่เป็นบ้านใครเนี่ยบ้านเราเปล่า น่าจะบ้านเรามั้ง โอเค อืมของก็ยัง ใช้ได้อยู่ แล้วทำไมอันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็ แล้วก็อันนี้ โอ้มันซ้ำกันเออแล้วก็อันนี้ด้วย โอ้ซ้ำกันเยอะเนี่ยบ้านนี้คงจะอ่าน หนังสือเล่มเดียวนิดหลายครั้งด้วยกัน <laughs> หลายครั้งมันน่าจะอ่านเล่มเดียวก็หลายๆครั้งนะนี่มัน เล่ม หลายเล่มแล้วหลายเปลืองตังค์ไตห่า นี่กันโอ้เพ้อเพ้อ เข้ากันเนื้อเรื่องมันต่อ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้กันเนื้อเรื่องมันเท่าไหร่ฮะ คือไม่สนใจฮะเนื้อเรื่องฮะสนใจฮะเนื้อคู่ฮะทุย อืมเฮ้ยเจอโอ้ กำลัง
Three months ago, if I'd been awakened by a couple of cops rummaging through my place, I'd have been pissing myself and trying not to let them see me cry, but, uh,
อืม ไหนนอ เฮ้ย ช็อตยิงมัน ยิงหัวยิงหัว
well, a lot can happen in a short period of time.
อืม
C'est planqué derrière le cadre.
I'd been looking at that picture for days. I thought I knew every detail.
ฮะ
Shit, I hate being wrong.
โอ้โหยิงกาดยิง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  อือ อือ วิ่ง วิ่งขาปกขาเป๋ ยิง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  โอ้โหเราเฮ้ย จ๊บ
Typical first week at my dad's apartment, and I'm robbed by a couple of French assholes in SWAT gear.
วิ่ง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  เฮ้ยใครวะ วิ่งวิ่งวิ่งตามวิ่งตาม เฮ้ยยิงจะพึ่งจะพึ่งจะพึ่งเฮ้ย ยิงยิงยิงอืมใช้ได้อยู่ cover cover เยี่ยม ไอ้กระสุนเยี่ยม มันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้ไงวะเฮ้ยโอ้โห
Here comes the cavalry.
ยิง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 เฮ้ย ยิงที่หัว ออกที่หน้าไป แต่มันวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอเกมนี้ อืม อ๋อ full เต็ม เฮ้ยเอาเจอ๋อ chapter เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงเออกระตุก อ๋ออยู่ดีๆกระตุก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา <laughs> ไปเผลอข้าม chapter ไม่รู้เลยคราวนี้ เฮ้ย ยิงยิงยิง ยิงยิงยิงโอเคเฮ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บ โอเคไม่มี ลงไปแบบ cover อ่ะแบบ แบบจี้จี้จี้เบเบเบ เฮ้ยจะปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจะ ยิงยิงยิงโอ้ยติดติดหม้อ ติดหม้อติดหม้อเหรอฮะชอบหม้อสาวอย่างเงี้ยนะโหนู่นเลย เฮ้ยจะปั๊บปั๊บ cover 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 ดิจะปั๊บปั๊บปั๊บ เยี่ยม ไม่ตายเราเลย แม่งฮอตว่ะเฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา ปืนกลแพ้ปืนสั้น ก็ยิ่งสั้นอ่ะมันเจ๋งกว่าไง ของสั้นๆมันเจ๋งกว่าแน่นอน เฮ้ย มันไม่ ยิงอือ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 เฮ้ย cover โอ้โหโดนยิง เต็มหน้า อืออือจ๊บปั๊บปั๊บ กระโดดโอเค เฮ้ยกระตุกทำไมเล่นแล้วกระตุกวะ ตายแล้ว เล่นแล้วเออ อ๋อผมกลับมาแล้วเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้อยู่กระตุก frame rate ตก โอเค เมื่อกี้โอ้โหโอ้โหโอ้ โห
Oh shit, these guys just don't give up.
โอ้โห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 ยิงที่หน้าเอ้ยจะเพิ่ง cover ชอบ โอเคไม่มี แม่งอยู่ดีๆกระตุกนี่ frame rate ตกนิดหน่อยฮะโอเคมากันต่อได้ ตรงไหนวะ มันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไง เกมนี้มันเน้น อืออืออือที่หน้าจะ แน่กว่าแน่กว่าแน่กว่า ของมันแน่กว่า อ๋อตอนนี้มีกระสุนเยี่ยม เจ็ดนัด โอเคเฮ้ยจะป๊อป โอเคไม่มี ต่อต่อต่อโอ้โหระเบิด เฮ้ย
You want me to shoot your other leg?
โอ้โหยิง ยิงไม่ได้
What did you take from that picture?
โอ้โหนี่มึงจะถึกไปไหนกระสุนยิงขนาดนั้น คนอื่นเขาตายห่าหมดละ อีตายเอ้ย เฮ้ย ไม่ <laughs> โควง cover ละ เล่นสดเลย อ๋อเวลาคนมานี้ คนมาทีนี้เพลงจะขึ้น โอ้ดี ทำไมอยู่ดีกระตุก frame rate ตกอะไรขนาดนั้น โอ้โหโอ้โห โอ้โห พอเหอะ กำ นี่มันโอ้โห เอาเอา อย่าให้ยิงเลย
When I catch you, that limp's gonna be the least of your worries.
ยิงยิงยิงแล้วป๊อปป๊อป นี่เป็นเป็น cover เพลงเป็นเป็นอยู่เป็นเป็นเป็นเอ้ยกระสุนหมด บวกครับบวกบวก เออ The Matrix ลง <laughs> ยิงยิงไม่โดน โอเค เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เพลงของเราผมยังไม่รู้เลยชื่อเพลงชื่ออะไร เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมไปศึกษาอีกที ด่วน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 แบบยุ่งๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้ย ยิง ยิงไม่โดน โอ้ยยิงไม่โดน ยิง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  เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดิน อือเต็มที่หัว ตาย โอ้ เนี่ยปะ นั่นไงนั่นนะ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  ไม่มีอะไรไปปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยแบบนึงนึงอืออือเต็มลูกคอเต็มลูกคอ เต็มเต็มเต็ม
Blood. He can't last much longer.
เลย ไป ทำไมอยู่ดีๆเล่นเกมนี้แล้วก็ตุก กระตุกแบบบอกไม่ถูกเลยนะ frame rate เกมนี้
Time to show these French fried fuckers how it's done.
คงจะ โอ้ เยส เฮ้ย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 จะพึ่ง เออ สโลสโลตามภาพส โลตามภาพสโลสโล เฮ้ยจะสโลตามภาพ โอ้โห จะสโลไป ไหนเนี่ย
He's gotta run out of meds soon.
ทิ้งไป ใช้แล้วทิ้งใช้ใช้ใช้แล้วทิ้ง เฮ้ย cover ก่อน ยิง ยิงที่ขายิงที่ขา ขาสั้นขาสั้นโอ้ย ลาลานเนี้ย บุษนบุษนบุษน พี่อินันก็ถึกจังเลย มันเป็นทหารหรือแลมโบ้เนี่ยโอ้ย ลาลานอย่างเงี้ยลาลาน เฮ้ย ยิงโอ้โห headshot โอเค อย่านะ ชัตเตอร์ทีไรนี่กระตุกทุกทีเลย เนี่ยโอ้ตัวตัว ตัวตัวกูไหม
That runs in the family, shit pants.
ข้าไม่ใช่ชอบใช้ตัว เอาตูดรับซะทุยตูดรับ อืออือ อืม โอ้ยิงที่หัว ทำไมมันลืมละ เอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเอ้ย
Putain de merde!
เล่นยังไงมันลืม ชิบหายหมด เอา รอกระสุน มึงยิงได้ตลอดเนาะ โอ้อะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แหละ เฮ้ยทำไงวะลืมละ โอ้โหยิงที่หัว ยิงที่ขาก็ไม่ได้นะ
Espèce de con! On va t'écorcher vif!
ทำไมวะ กระสุนมันเยอะไปไหน ยิง โอ้ยตายแล้วเป็นไงวะเนี่ย เออ เฮ้ย ชิบหายแล้วลืมเขาสอนมาทำไงวะ เอ้า กระสุนมันก็หมดยากมันเหลือสิบห้าลูกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย อืมอยากยิงก็ยิงนะ ลืมไม่ใช่นะ เอ้า ชิบหายแล้ว กระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ยในใจฮะ เอ้า ชิบหายแล้วยิงก็ไม่โดน โอ้ยเฟลเลยอันเนี้ยเออคือหัว รีบก่อน เออ โอ้ ผ่านไงวะ อ๋อรอรอแป๊บนึงก่อนก็ได้ เอ้า มึงจะฉลาดเกินไปแล้วเนี่ย อย่าให้อย่าให้กูเดินไปบวกนะกูทนทนไม่ไหวแล้วมึงวันนี้มึง มึงวันนี้ เฮ้ย โอ้โหเต็มหัว มา อะไรกระสุนมันจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ น้องไม่ cover อีก ตายแล้วตรงนี้เป็นชั่วโมง อือยิงเล่น อ๋อนี่สปอตไลท์ โอ้โห ชิบหายละ กูบูแม่งละไม่สนใจ มามา เอา เฮ้ยบูตั้งนานไม่บูชิบหายแล้วโอ้
Shit, the helicopter.
เฮ้ยบู โอ้ตายแล้วเฟล อะไรวะพี่บูกูยิงทั้งหมดแม็กสิบกว่ารอบ ตกตายตกตายเลย เครียดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ใช่ดีวะ
It's just you and me now, Gimpy. That shield is indefucking-structible. Maybe if I pin him down, I can get a better angle.
โอ้ยไปเสียเวลาตรงนู้นก็นาน บอกให้คุณลุยเข้าไปอีก บอกให้คุณลุยเข้าไป ไม่ใช่ไม่ใช่ชิบหายแล้วตายตาย มง cover ไม่ต้อง cover แม่งแล้ว ยากซะเหลือเกินเออ โอ้โหโอ้โห กูลุยดูกูลุยดู เออตายตายตายเออเออเออ game over ตายแล้ว เอามาเอามา โอ้ ก็ คันแล้วไงวะ มัน มันเป็นด้อยเหรอ นี่ไงทีม งาน
It's just you and me now, Gimpy.
โอ้โห อะไรกันนักหนา
That shield is indefucking-structible. Maybe if I pin him down, I can get a better angle.
อ๋ออย่างนี้นี่ปุ๊บ โอ้โง่ตั้งนาน โอเคโอเคเข้าใจละ เอา กดผิด นี่ลูกแสง อีอีอีโอ้ยเหี้ยกูโง่ตั้งนาน ไอ้แสง เอาชิบหายไอ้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  โอ้ยลืมเลย โอ้โหเป็นคนโง่ซะตั้งนาน ยังให้กูยิงรอสักกระสุนหมดสิบลูก ไอ้หายอ่า อือที่หัวไหล่เยี่
Finally.
ยม
Now let's see what all the fuss was about.
เฮ้ยอะไรวะ มึง มันนี่
Where is it?
มึงทำให้กูโง่
Go to hell.
ไม่ได้ตั้งใจ
First.
ก็กูมันโง่เอง ยิ้มแล้วก็เดินจากไป
Hmm.
อืม
No mercy, just like your father. But you deny the law.
มันอยู่นี่
Curious.
ตายแล้ว
Let's get to know each other.
อืม อย่านะ
Damn.
อีแก่
I'm not as sharp as I once was.
อีแก่มา เอาข้าม chapter ไปฮะ โอเคโห
Some of the things they taught me, not everybody can do.
มาให้ฝึกอะไรอีกเนี่ย เขียงหมู
Well, don't piss your panties if you can't see your target.
เออ ยิงยิงหมู
What if no one ever told you that bullets fly straight?
มันให้มาฝึก อะไรอีกเนี่ย
What would you do?
ทำอะไรอ๋อฝึกวิธีโค้ง กดชิป ยังไงวะ อ๋อ เยส โอเคแล้วโอเคไปละ อ๋อ เอือที่หัว ที่หัวเยี่ยมโอ้เขามีหลักสูตรนี้ตั้งแต่แรกนะมัน จบไปนานแล้ว เออโอ้เยี่ยม หลักสูตรนี้ใช้ได้อยู
You really think pulling off crazy shit like that comes for free?
่ อืมมัน น่าจะบอกตั้งแต่
You gotta deserve it, man.
นาทีแรกแล้ว มาให้โง่ซะตั้งนานแล้วไปยิงโล่อีกโอ้ โง่ซะตั้งนานเลยเรา ไปว่า เฮ้ยเดี๋ยวดิ ทำไมวะ เดี๋ยวกดกดชิปแล้วเนาะ เออฆ่าตายแล้วอ๋อต้องฆ่าหนึ่งตัวก่อนถึงยิงได้ อ๋อ ปึ๊กเต็มหัว เอ้า ไม่ตาย กำ อ๋อ อีทินเนอร์ทินเนอร์โอเคเป็นแล้วเป็นแล้วโอ้โห อุ๊ยยิงเผายิงเบ้าลืมซูม อืมโอเคได้ละ อยู่นิ่งๆตีที่หัวที่โอเคเป็นละ โง่ซะตั้งนาน
Soon you learn there's a whole load of shit you can do with just a gun.
นี่เป็น อะไรเนี่ย กลายเป็นคน โง่
They told me my father could conduct the symphony orchestra with his,
อืม
and they were right.
เออมาสอนกูซะดิบดีกูว่าลืมลืมไปซะหมดละ ตายแล้ว เรียก Boomerang Snake อืม โอ้ชัตเตอร์ชัตเตอร์ชัตเตอร์เลย
Dans mon chapeau, elle me
โอ้มัน finale ร้องเพลงโอเคอะ โอเคเดี๋ยวมาต่อ part ต่อไปดีกว่า part นี้ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่า แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย